ตามขบวนเนี่ย
ไปละ เจ็บอ่ะ
น้อง แล้ว
มีเจ็บไปส่งโรงพยาบาลแล้วครับ
อ๋อ
5 ขวบ
ตอนนี้มันจะได้เปล่า
ไอ้ อิฐ ไอ้ปูนซีเมนต์กั้นช่องนั่นแหละ 4-5 ก้อนมันยังไหลไปตีเดียวกัน สุดยอดละ
สุดยอดแล้ว
ลงไม่ตื่นนะครับ ตอนนี้ แจ้งว่าอาการสาหัสอ่ะ ตอนนี้
นั่งแคบ
เนี่ย ไม่เป็นไรเด็กมัน ดูอากาศ
แล้วเป็นไหนก่อน จะทำแผลทำอะไรไหม
มีแค่ที่นี่
โอเค ยกไว้ของบ้านกันแล้วกัน เพื่อนมันเพื่อนเอาเพื่อน ไปเก้า
ตอนนี้ห้อง